สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดอีก 1 รุ่น 1 ค่ายนะครับ จากค่าย Felicitty solar นะ ตัวนี้เป็นระบบหม้อแปลงนะครับ ตอนแรกนึกว่าระบบ switching แต่พอเห็นรูปลักษณ์เห็นน้ำหนักแล้วเนี่ยรู้เลยว่าเป็นเครื่องหม้อแปลงนะ มาดูสเปคข้างเครื่องนะ นี่สเปคข้างเครื่องเนี่ยโอ้โหโมเดล6กิโลวัตต์นะครับ 48 โวลต์นะครับ รุ่นนี้ มี AC ชาร์จอ้าวไม่มี MPPT เหรอ เหมือนจะไม่มีนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่มี MPPT ในตัวมีแต่ AC ชาร์จนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านในว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะแกะฝาดิผู้ช่วย ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นี่นะครับ ก็มีบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ เหมือนทั่วไปเหมือนรุ่นอื่นทั่วไป แต่ว่าคนละบอร์ดกันนะ บอร์ดของเขาก็จะเป็นของเขาโดยตรงเลยนะครับ ก็จะมีบอร์ด control อีกชั้นหนึ่งอยู่ด้านบนนะครับ ในส่วนของหม้อแปลงใช้แบบหม้อแปลง C core แบบนี้นะครับ โอ้โหลูกเบอร์เริ่มเบอร์เทิมนี่นะครับ เส้นลวดใหญ่มาก ไม่รู้ว่าเป็นทองแดงหรืออลูมิเนียมนะครับ แต่อันเนี้ยคือต้องบอกว่าหลายคนเข้าใจว่าหม้อแปลงทองแดงเนี่ยมันดีกว่าอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งที่จริงมันก็ดีอยู่ในขณะหน้าตักเส้นลวดเดียวกันเนี่ยทองแดงจะนำกระแสได้ดีกว่า แต่ถ้าหม้อแปลงอลูมิเนียมเขาจะมีการขยายหน้าตัดเส้นลวดเพิ่มขึ้น เพิ่มขนาดเพิ่มความหนาเพื่อให้มันรองรับกระแสได้เทียบเท่าทองแดงในขณะที่ต้องใหญ่กว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหม้อแปลงอลูมิเนียมก็ใช้งานได้เหมือนกันนะ หลายคนยังไม่รู้หม้อแปลงเสาไฟฟ้าบ้านเราลวดบางชั้นมันจะเป็นแผ่นลวดอลูมิเนียมไม่ใช่ทองแดงทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอลูมิเนียมก็ใช้งานได้เหมือนกันนะทีนี้ ในส่วนของตรงนี้โล่งๆตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ดMPPT บอร์ดชาร์จนะครับสำหรับรุ่นที่มี charger ไฮบริดหม้อแปลงพวกนี้เขาก็จะมีตัวเลือกขายทั้งรุ่นที่มี MPPT และก็รุ่นที่ไม่มี MPPT ถ้ารุ่นที่ไม่มี MPPT แบบนี้เขาก็จะเรียกเป็นอินเวอร์เตอร์ใบนะครับ ก็คือต่อแบตเข้าต่อการไฟฟ้าเข้า แล้วก็ AC out ออกไปใช้งานก็แค่นั้นเองนะ ก็เพิ่งเห็นไส้ในยี่ห้อนี้เหมือนกันนะครับ ปกติ Felicitty เนี่ยก็จะมีแต่เป็นระบบ switching แต่ตัวนี้เป็นรุ่นหม้อแปลงนะ ไม่รู้รุ่นใหม่หรือรุ่นเก่า แต่เป็นระบบหม้อแปลงนะครับ โอเค คลิปนี้ก็พามาชมไส้ในประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวทำการรื้อตรวจเช็คซ่อมก่อนนะครับ